สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้มื้อนี้เฮาสิพาไปเอ่อกิน julefrokost เนาะบ้านน้องสาวแฟนเนาะอันชุดแดงแรงฤทธิ์ <laughs> หมวกพร้อม พร้อมลูกสาวอันไปบ้านย่าเดี๋ยวต้องไปรับลูกสาวก่อนเนาะแล้วเราก็จะไปพร้อมกันสินะโอเคค่ะ เจอกันในงานนะคะสามพ่อแม่ลูกแดงพร้อมกันเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งแดงๆสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่าตอนมาเนาะค่ะ เริ่มมืดแล้วเนาะก็จัดต้นคริสต์มาสน้อยๆไว้กลางบ้านเนาะแล้วก็เอ่อพวกเราก็มาเริ่มมาเฮ็ดอันกอกมันฝรั่งนะพี่น้องเพราะว่าอั่นสิเฮ็ดขนมสิเฮ็ดกับข้าวนะอันนี้ก็บรรยากาศไอ้ในในบ้านสิมืดๆหน่อยหนึ่งเนาะในบ้านซี้นะแอฟฟันน้อยก็ซอยแกะมันฝรั่งเด้อพี่น้องซอยได้เด้งานเนี่ยแล้วก็อันนี่ล่ะสิเฮ็ดอันมันฝรั่งหวานจั่งซี้นะอืมเพราะว่าย่าย่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันเพิ่นก็เลยให้พวกข้อยได้มาเฮ็ดซอยจั่งซี้นะสามีข้อยก็ซอยแล้วก็อันโยนัสแฟนน้องสาวเพิ่นก็ซอยจั่งซี้นะนั่นล่ะ
ลูกสาวให้อันแว่นตาเบิ่งติละ <laughs> เดี๋ยวก็อันนี้กำลังเริ่มเนาะค่ะเนาะกำลังอันเดี๋ยวให้เบิ่งโต๊ะโต๊ะจัดโต๊ะแบบใด
น้องสาวแฟนเพิ่นสิเป็นคนแบบว่าอั่นอิหยังก็ไอเดียดีดีเนาะเบิ่งเพิ่นวิธีการจัดโต๊ะจัดอิหยังเพิ่นซี้นะอันนี้ช่วงรอเนาะพี่น้องแฮนนาแฮนนาก็สูงกว่าข้อยแล้วเดะเบิ่งแต่ละหลานสาวสูงจนโทษละก็พากันตกแต่งอันอันต้นคริสต์มาสหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดบ่เรียบร้อยปานใดจั่งซี้นะเฮ็ดบ่ทันเสร็จปานใดจั่งซี้นะแล้วก็ช่วงเวลารอก็นี่แหละย่าลูกชายกับหลานชายจั่งซี้นะอันนี้เรียบร้อยแล้วก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเอ่อฝรั่งเขาก็ดื่มไวน์ดื่มหยังกันเนาะเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วซี้นะช่วงเวลานั่งเบรกเบิ่งติล่ะแต่ละคน <laughs> คนละมุมอันอันโทรศัพท์จั่งซี้นะเออบ่มีหยังสิเว้ากันนั่นล่ะก็เช็กโทรศัพท์เช็กอันนี้แหละตามนั้นเลยค่ะ
โอ้
Ja, ja,
Den ser da fin ud, den er, virker da i hvert fald ikke tør.
<laughs> Ja, lækker bare fint. Det ser godt ud.
Så.
Okay, er det første?
Ja.
Skal jeg tage med?
Kan I tage det? Ja, tak.
Yes.
Bordskåner. Ja.
ข้อยก็เป็นคนอาสา อั่น รับเอามาเนาะ ไปวางโต๊ะอาหารซี้นะ ช่วย ช่วยเพิ่นเพราะว่า อั่น ครัวเพิ่นบ่ใหญ่จั่งซี้นะพี่น้อง มันเข้าไปได้แค่ครั้งละสองคนซี้นะ ก็เตรียมรอกินแล้วเด้อบัดนี้ ก็นี่ละมุมเห็นบ่ มันก็สิมีเริ่มมีไวน์มีหยังมาตั้ง ก็บ่ต้องซีเรียสเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝรั่งเขากินจั่งซี้นะ เราก็ห้ามเขาได้บ่เนาะ กับสามีสุดหล่อค่ะพี่น้องแต่ละหล่อบ่ล่ะ หล่อบ่ หล่อในจักรวาล <laughs> นี่มีกะหล่ำม่วงเนาะพี่น้อง แล้วก็มันฝรั่งขาวต้ม แล้วก็บางหันมันฝรั่งที่เราแกะล่ะก็เอาไปเฮ็ด อั่น น้ำตาลเนาะ อันนี้คือจานข่อยที่ข่อยเฮ็ดไว้ข่อยกะถ่ายรูปอะนะ อันนี้ก็เริ่มบรรยากาศในการเริ่มกินอาหารนี่โยนัสเนาะ แล้วก็ไอ้แฟนน้องสาวอะนะ แล้วก็สามีแม่ย่าจั่งซี้นะ อืม เสร็จแล้ว อันนี้คือจานสามีกินอิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ตามนั้นค่ะ กินอิ่มแล้วก็เตรียม เตรียมมันแกะของขวัญเนาะ แกะของขวัญปีใหม่ อันนี้บรรยากาศที่บ้านเพิ่นที่เพิ่นตกแต่งเนาะ เพิ่น เพิ่นตกแต่งน่ารักน่ารักบ้านเพิ่นน่ะ เฮ็ดแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจั่งซี้นะ ของกระจุกกระจิกเต็มบ้านนั่นล่ะ แต่ว่าเออเพิ่นก็รู้จักเฮ็ดรู้จักตกแต่งจั่งซี้นะ สวยงามว่าซั้นเถาะ เออน้องสาวเลาเลา อั่น สวยอยู่พี่น้อง นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็น อั่น อิหยังดอกตุ๊กตาน้อยน้อยที่เพิ่นสะสมไว้เนาะ บัดนี้ก็มาเป็น อั่น ของหวานเด้อบัดนี้ คริสต์มัง แล้วมีของขวัญอยู่ในนี้นำเด้อเนี่ย ของขวัญสำหรับไอ้ให้เด็กน้อย แล้วก็ผู้ใดกินได้ อั่น อั่น ถั่วก็คนนั้นก็ได้ของขวัญจั่งซี้นะ อันนี้ อ่ะ กำลังหากัน <laughs> ข้อยน่ะกินได้พี่น้อง แต่ว่าข้อยก็เอาให้ลูกสาวจั่งซี้นะ เพราะลูกสาวเลาบ่มีเนาะ อันนี้ก็คือ อ่า ได้ของขวัญกันเนาะพี่น้อง ช่วงกินนั่น อั่น เสร็จก็มานั่งรอร้องเพลงรอบต้นคริสต์มาสเนาะ อันนี้ก็แฮนนาก็เตรียมเอาของขวัญมาวาง โอ้ ของขวัญหลาย หลายจนน่าเบื่อพี่น้อง มันเยอะเกินน่ะ เยอะจนแบบน่ารำคาญน่ะ ข้อย ข้อยจนจ่มอะ ข้อยจนแบบว่าคือบ่ซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ใหญ่แล้วก็รวมกล่องให้มันเป็นชิ้นเดียวไปเลยจั่งซี้นะ ชิ้นสองชิ้นก็พอ อันนี้เป็นเกือบร้อยชิ้นแหม ข้อยนั่งรอจน จนข้อยเมื่อยน่ะ น่ารำคาญน่ะ เออ แต่ว่าก็มัน มันก็ฮึกฤทธิ์สำหรับเขาดีเนาะ แค่แชมพูขวดเดียวก็เอามา อั่น อั่น ใส่ห่อของขวัญจั่งซี้แหม เออ โอ๊ย อั่น คนนั่งรอนี่ติเมื่อย เมื่อย เมื่อยจนน่ารำคาญน่ะ เออ <laughs> บ่นบ่นปีหน้านี่ข้อยต้องเฮ็ดงาน ต้องเฮ็ดงานพี่น้องข้อยบ่มาอั่นห้อยละอยู่แล้วเมื่อย มันมันก็ฮึกฤทธิ์ดีอยู่หรอกแต่ว่ามัน มันน่าเบื่อมันน่ารำคาญน่ะ เออ ไอ้ของขวัญคนหนึ่งอะ อย่างละสามสี่ชิ้นนี่ก็โอเคแล้วแม่นบ่อันนี้คนหนึ่งเป็นสิบชิ้นจั่งซี้นะ โอ้ย สิบชิ้นบัดนี้อั่นแค่ยาสีฟัน ยาสระผมสิก็ห่อให้โอ้ยข้อยละงึดบัดนี้ก็ร้องเพลงรอบต้นไม้เนาะพี่น้องร้องอั่นอ่ามีอยู่เจ็ดคนก็ให้เลือกเจ็ดเพลงซี้นะก็ก็ฮึกฤทธิ์พี่น้องฮึกฤทธิ์ก็นั่นล่ะโดนโดนได้ฮึกฤทธิ์เนาะเพราะว่าปีหน้าข้อยจบเรียนแล้วข้อยก็เฮ็ดงานข้อยเฮ็ดงานข้อยก็บ่รู้ว่าข้อยสิได้มาอั่นฮึกฤทธิ์แบบนี้อีกบ่เนาะเพราะว่าก็เอ่อเฮ็ดงานเลี้ยงผู้เฒ่าข้อยต้องเฮ็ดงานวัน holiday นำซี้นะก็ไม่เป็นไรค่ะทำได้ อันนี้ก็เริ่มแจกจ่ายของขวัญกันเนาะเออ ของขวัญข้อยน่ะได้ห้าชิ้นพี่น้อง ที่เหลือน่ะ โอ้ยนั่งรอเหงือกแหงงเหงือกแงกเพราะว่าเพราะว่าข้อย ønsker เอาชิ้นเดียวชิ้นใหญ่ไปเลยจั่งซี้แหมบ่บ่แบบว่าบ่ร่ำไรจั่งซี้นะพี่น้องบ่ร่ำไรให้เยอะแต่ว่าคือว่าล่ะมันก็เนาะเขาอยากให้ลูกเขาฮึกฤทธิ์เนาะเขาก็ห่อลิปสติกแท่งเดียวก็ห่อจั่งซี้แหมโอ้ย สูมึนข้อยน่ะหัวมึนเลยนะนั่งรอนะแต่ว่าแอฟฟ้ามันก็ม่วนแอฟฟ้ามันก็ได้หลายอันชิ้นอยู่ก็เพราะว่าแม่ก็ให้มันห้าชิ้นแล้วแม่นบ่ล่ะเอออันนี้ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าแอฟฟ้าก็ได้ชิ้นใหญ่เว้าถึงก็ได้นั่นล่ะอันนี้ก็อันอันกว่าสิแกะกันได้โอ้ยเมื่อยข้อยละเมื่อย แต่ว่าก็สนุกอยู่พี่น้องมันเป็นปีเดียวเนาะมันเป็นปีละเที่ยของเขาในการอั่นฉลองปีใหม่แต่ว่ามันก็ฉลองวันที่ยี่สิบสี่เนาะ Juleaften น่ะนะมันก็เป็นเทศกาลอั่นของประเทศเขาเนาะเทศกาลนั่นเกือบจะเกือบจะทั่วโลกแล้วมั้งบ่กี่ประเทศดอกที่ว่าจัดวันที่ยี่สิบห้าเออนอกนั้นก็จัดตามนั่นล่ะอืมอันนี้อั่นเทเลเซอร์เพิ่นเพิ่นก็ได้จากแม่จากแอฟ้าก็แอฟ้าเป็นคนแจกของขวัญเนาะตอนตอนนี้นางก็ฮึกฤทธิ์อยู่ อยู่โดนๆไปนางเมื่อยนางบ่ไหวแล้ว <laughs> ของขวัญมันหลายนางบ่ไหวนะนางบอกว่าแม่บ่ไหวแล้วเมื่อยเออเมื่อยก็พักซะดอกก็เปลี่ยนให้คนมาเอาของขวัญเอ่อแทนซะดอกอืมนั่นน่ะข้อยก็ ønsker เป็นอันอัน เป็นอันอันกากาแฟพี่น้องแล้วก็แนวปั่นเค้กส่ำนั้นล่ะ แล้วก็แหวนส่ำนั้นล่ะข้อยบ่มีอิหยังดอก เออ ที่เหลืออันอันก็เป็นของยายเล็กเพิ่นให้แล้วก็ยายน้อยส่ำนั้นล่ะ ของข้อยน่ะห้าชิ้น เออ ก็ยังว่า แล้วก็อันแฮนนานี่หลายสุดว่ะ แฮนนานี่ เห็นบอกกางเกงนี่สี่ห้าตัว นี่เสร็จแล้วก็ <laughs> เห็นบ่แกะเสร็จแล้ว ของกันเต็มโต๊ะอยู่เบิ่งติล่ะ อันข้างล่างน่ะมีแต่ของแอลฟาเด้อนั่น อันข้อยได้คือข้อยได้แหวนส่ำนั่นล่ะ
ค่ะ วันกินยูนก็จบด้วยประการฉะนี้แล้วค่ะเด้อพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็อาบน้ำนอนแล้วเด้อบัดนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะคะ กินจากสี่โมงแลงเลิกสี่สี่ทุ่มพี่น้อง โอ้กว่าสิอั่นแกะของขวัญแล้วเนาะ ของขวัญ มัน อั่นของขวัญเจ็ดคนน่ะ เจ็ดคน ของขวัญเกือบร้อยชิ้นนะพี่น้อง โอ้ยสิเป็นลม กว่าจะแกะได้หมดเออนั่นล่ะก็จั่งเนาะพี่น้องก็สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนเด้อก็ให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อิหยังก็ร่ำรวยเงินทองเนาะ เปิดช่อง YouTube ก็ขอให้ปังๆดังๆรวยๆทุกคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.